วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำปลานิลย่างเกลือในหม้อทอดลมร้อนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะ เมนูที่ใครๆในครอบครัวก็ชื่นชอบค่ะ ที่ใช้แป้งทอดกรอบนะคะ ผสมกับเกลือป่นนะคะเพื่อนๆ เกลือป่นสัก2ช้อนค่ะแป้งทอดกรอบจะทำให้ติดตัวปลาค่ะ เวลาที่เราเอา เกลือป่นไปพอกตัวปลาเฉยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยติดนะคะเพื่อนๆ แป้งทอดกรอบจะเป็นตัวประสานระหว่าง เกล็ดปลากับ เกลือค่ะ เอาแป้งที่เราผสมเกลือไว้นะคะ มาโรยให้รอบตัวปลาเลยค่ะเพื่อนๆ ปลานี้จีก็ใช้ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ยัดท้องปลาไว้นะคะเพื่อนๆ เวลาเอาไปย่างนะคะ มันจะได้หอมค่ะ ปลาตัวใหญ่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเข้าหม้อทอดอบลมร้อนได้พอดีเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะตั้งอุณหภูมิที่ 200 องศา 20 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่าผ่านไป 20 นาทีแล้วจะเป็นยังไงค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ปลานิลย่างเกลือนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บเลยค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ